หรับใครที่งบน้อยนะคะ แล้วก็มีความกังวลในเรื่องของโรคมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งตัวนี้ไม่ใช่แบบเจอจ่ายจบนะคะ แต่ว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะสำหรับเมืองไทยนะคะ มีประกันอยู่ 1 ตัวนะคะ ชื่อว่าตัวแคร์พลัสค่ะ ที่จ่ายค่ารักษาพยาบาล มะเร็ง และไตวายเรื้อรังนะคะ สามารถเลือกได้ทั้ง 2 โรคเลยนะคะ ว่าเราจะซื้อโรคมะเร็งบวกไตวายเรื้อรัง หรือว่าจะซื้อเฉพาะไตวายเรื้อรัง หรือซื้อเฉพาะนะคะโรคมะเร็งอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อคู่กันเบี้ยถูกลง 10% ใครนะคะที่อาจจะมีประกันเล่มเดิมอยู่แล้ว แต่มีค่ารักษามะเร็งน้อยมากนะคะ หรือว่าไม่มีเลย หรือว่ามีแต่มีเฉพาะค่ารักษาแบบผู้ป่วยในนะคะ สามารถมาซื้อแคร์พลัสเอาไว้ใช้คู่กับประกันเล่มเดิมได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะสอบถามเบี้ยประกันนะคะ วีขึ้นตัวอย่างเบี้ยประกันด้านบนให้แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าเบี้ยถูกมากๆเลยค่ะ สนใจแบบไหนก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะคะ